ไม่ดีเลยอ่ะ
วุฒิศักดิ์จะได้ร้องเพลงอะไร ไบร์ท
ดูดิก็เนี่ย
การแกล้งน้อง
เออบอกว่าผมห้าสิบแต่ให้มัน
ผิดคอนเซ็ปต์ไม่ได้เลย
ไบร์ทวุฒิศักดิ์ร้องเพลงปะ วุฒิศักดิ์ร้องเพลงปะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกโชว์ตัว
ทำไมไม่เขียนชูตัววะ
เอาแค่โชว์เองเหรอ โชว์ได้ไงหน้าไม่เลี่ยมเอ้ย ลืมอีกแล้ว
แต่ดีขึ้นไม่ใช่หรอ
โทษนะไบ ร์ทพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ดีขึ้นไม่ใช่หรอ
ตลอด
รูปเดียวไม่ได้
รูปเดียว
แต่รูปเดียวเหรอ
คงคอนเซ็ปต์ของหมอลูกเดียว
หมอรูปเดียว
หมอปีใหม่แล้วนะเป็นใหม่
ไบร์ท ไบร์ทแกล้งพี่เหรอทำให้พี่เบลอร์เนี่ย
เสียค่าเลนส์ใหม่ไปสามหมื่นกว่าบาท
โอ้ไม่
เออ
แพงจัง
เลนส์ซูมเนี่ยสามหมื่นกว่า
ถ่ายรูปกับไบร์ท
เจ๊ง
สภาพอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
กล้องหน้ากัน
หน้าไม่ไหวเนี่ย เอาด้วย ยังไม่ได้เสื้อขาว
เอา
พี่แจนพูดอย่างนี้
พี่พูดเรื่องจริง
ทำไมนะแจนว่าอะไร
ก็ดูหน้าดิเป็นผื่นเต็มเลยอ่ะ
เขาไม่พูดแล้ว ไบร์ทรู้แล้ว
ไม่เดี๋ยวไบร์ท
วันนี้ถ่ายให้ดูเต็มๆไปแล้ว
ใช้แอปสิ
รักษาให้นะ
เป็นครั้งแรกที่จะใช้แอปลง
มันจะใช้แอปตลอดไปมันก็ไม่ได้นะ
อย่างเงยหน้า เงยหน้าแล้วแสงมันลงหน้า
ใช่ไหม
เลยอะ
จะใช้แอปตลอดไปมันก็ไม่ได้นะ
ไบร์ทมองกล้อง
ส่งน้องเลยป่ะ
Happy birthday.